Hello สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่มาเมจ้านะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่น map นะครับ map นะครับก็จะเป็น map story นะครับ ชีวิตของไม้นะครับทุยเรานะครับต้องเป็นคนช่วยไม้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงน้องผมเล่นของหรือว่าพูดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจวันนี้ก็อยู่กับพี่พิมพ์เนาะทักทายหน่อยพี่พิมพ์แนะนำตัวหน่อย เปิดตัวหน่อยเร็ว พี่พิมพ์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดตัวงั้นช่างมันฮะ นี่ฮะ อันแรกครับก็เป็นล็อกเกอร์ของผมนะครับ ผมก็ได้ไปเล่นลองเล่นกับพี่พิมพ์มาแล้วใช่ไหม
ขโมยของ
ใช่ปะเดี๋ยว
ขโมยของเพชร
โอเคนะครับ ก็ปุ่มนี้นะครับ ผมก็เป็นคนสร้างเองนะครับ กับพี่พิมพ์นะครับ ช่วยกันนะครับ กดปุ่มเลยพี่พิมพ์
ทำตัวเองนะ
ชึบนะคะ ก็จะมี story นะครับนี่ครับ talk one นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้าสวัสดีไฮโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวกดเอง
กดรัวๆสิ
ฉันชื่อซูเปอร์วูดเนี่ยดูบ้านฉัน ดูบ้านฉันสิ โอเค ดูบ้านดิ อุบาท <laughs> อุบาทมาก ไป กลับดีกว่า
ช่วยสร้างแต่ด่าของตัวเองเนี่ยนะ
โอเค Talk 4นะฮะ ก็ดูแม่ฉันสิ โอ้ย ดูเธอเฮ้ยเหมือนเธอจะมีอะไรให้ช่วย โอเค หาแม่อีกแล้ว นี่แม่มันเหรอ โอเค แม่เป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ทอล์กแม่พูดนะฮะเว้ย แป๊บหนึ่งมันพูดน้องผมมายุ่งฮะ แป๊บหนึ่งฮะ Go to kill zombie อ๋อ ให้ไปฆ่าซอมบี้นะฮะ ไปกันพี่เอ็มโอเค มีของ เล่นไปแล้วมันก็ต้องมีของพังบ้างอะเนาะ วันนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมแคสเกมเยอะเป็นพิเศษนะครับ โอ้โห ชุดเพชรฮะตีแรงด้วย พี่พิมพ์ตามแผนเดิมฮะ นั่นก็คือสลับกันฮะ เดี๋ยวพี่พิมพ์มายืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วพี่พิมพ์ก็ต้องเป็นคนกดปุ่ม
3
เอ้ยอย่าเพิ่ง
2
เดี๋ยวเพชรกดปุ่ม แล้วก็เดี๋ยวให้พี่พิมพ์ช่วย3เอ้ยอย่าเพิ่ง ระวังโดนนะ2 1เริ่ม เปิดแล้วครับซอมบี้เข้ามาซอมบี้เข้ามา What the 10ไม้เลย Get wrecked Get wrecked เลย Get wrecked มัน Get wrecked มัน จะตายแล้ว
จะตาย
โอ้ตาย ใจเย็นพี่ Get wrecked เลย นะฮะเราก็ต้องเริ่มใหม่นะฮะ ตายไล่เลยเอง โอ้ยนี่ตรงนี้ปุ่มนี้โอเค
หลีกดีวะ ของใครของมันไม่รู้โอ้ย
ไปไม่ได้โอ้
ฟัก
อะไรเหรอ
ว่าสม
พี่พิมพ์
เอาของไปของไป
เราก็ไปโยนให้ซอมบี้ดีมาก
ของไป
ได้รองเท้าเพชรมา โอเค
เอาไป
แล้วหมวกอ่ะ
แล้วก็ เอาไป
อ๋อ นี่ดาบโอเค
ให้ไปแล้วฮะ
เฮ้ตาต่อไปพี่พิมพ์เป็นคนกดบ้างเดี๋ยวเพชรจะรอ
3 2
กด
1
เดี๋ยวลุยเองจัดจัดจัดมองไม่เห็นโอ้โดนพี่พิมพ์โดนพี่พิมพ์เข้ามาทีละสองนี่ก็เกือบตายเหมือนกันนะเพื่อนโอ้อีกตัวอีกตัวจะตายแล้ว Gosh damn it โอเคนั่นมันดูบ้านไม่ใช่เหรอวะ
เร็วๆเถอะนะ
แบบ โอเคโยนของมาเทพเจ้าจงยศ What the fuck เดินของมาเทพเจ้าโอ้โห
เทพเจ้าใช่ปะ เอาไปเอาไปเอาไปมีแค่นี้แหละเอาไปเอาไปแล้วก็เอาไป
เก็บ โอ้ย ใส่นี่ดีกว่าฮะ โอเค
จะไม่โกงไปหน่อยเหรอ
แล้วก็ใส่อันนี้ ก็มันให้มา
ไอ้โง่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ถือดาบเลย
พี่กด
3 2 1เริ่ม ไม่ต้องไปสนใจที่อื่น
เอ้ย
ไป
โอ้ย ไป
ไปเลยเก็บเล็ก
เก็ตเล็ก
เก็บเล็ก
หมดแล้วเหรอ
ใช่
โอเคหมดแล้วก็อันนี้กดดิ แป๊บ
โอ้ย
แทงฟอร์เมโอเคขอบคุณขอบคุณ โอเคจบไปแล้วเหรอ
เก็บเล็ก
จบแล้ว เก็ตแรกต่อไปนะครับก็จะเป็น bonus time นะครับก็ให้เรามาสู้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของในล็อกเกอร์ของผมนะครับมา ดีไหมวะ
เออเถอะ เออไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องเอา
มีแต่หมวกใช่ไหม
ไม่ต้องเอาแล้ว
มีแต่หมวกใช่ไหม
ของเพชรก็มีแต่กางเกงกับรองเท้า เก็บเล็กเก็บเล็กเก็บเล็ก
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่า โอ้ยค้างเลย โอเค เดี๋ยวเอากางเกงก่อน โอเคฮะช่วง bonus time ฮะจะได้ทำให้คลิปยาวขึ้นเนาะ เดี๋ยวพี่ ตื้อดื้อตื้อ เปลี่ยนหมวกดิเพื่อน3 2 1เริ่ม โอ้ยเอ้ยค้าง
ติดมุม
ตัวเองนั่นแหละติดมุมมากกว่าฮะฮะเย้
เย้
นะครับก็วันนี้ครับก็ ขอทำอะไรดีจบคลิปเลยยัง
อ่านการ์ตูนก็ได้นะมึง
ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ